สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำสินค้าถูกๆกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับจาก Lazada นะครับ อันนี้นะครับมันจะเป็นโปรโมชั่นของทาง Lazada นะครับท่านผู้ชม ซื้อสินค้าครบสามอย่างนะครับส่งฟรีนะครับท่านผู้ชม แล้วแต่ละอย่างนะครับ ราคาถูกมากนะครับท่านผู้ชม จะมีหมวดหมู่ราคาให้นะครับมี สิบหก บาท ยี่สิบ บาท สามสิบสาม บาท ชอบหมวดหมู่ราคาไหนไปเลือกช็อปกันได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็ได้มาสามชิ้นสามอย่างนะครับ อันนี้เป็นเมาส์นะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคิดว่าเมาส์นี้ราคาเท่าไหร่ครับ นี่ครับเมาส์เนี่ยราคาเท่าไหร่ เมาส์นะครับราคาแค่ยี่สิบบาทท่านผู้ชมฟังไม่ผิดนะครับยี่สิบบาท มีไฟนะครับก็บอกว่ามีไฟนะครับนี่ครับ ดูภายนอกนะครับ มันอาจจะดูบอบบางนะครับ เดี๋ยวจะไปทดสอบให้ดูนะครับ ว่ามันใช้งานได้ไหมนะครับท่านผู้ชมนะครับ แต่ลองกดคลิกแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ความยาวก็ใช้ได้นะครับในส่วนของสายนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ประแจประแจรวมนะครับท่านผู้ชม สิบหก บาท อ่ะเดี๋ยวให้ดู สิบหก บาท นี่ครับ ความหนาประมาณนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นประแจเบอร์ตั้งแต่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสอง ส่วนฝั่งนี้จะเป็นประแจเบอร์ แปด ถึงเบอร์ สิบสาม นี่ครับ สิบหก บาท ไม่แน่ใจนะครับว่าจะใช้งานได้หรือเปล่า เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูด้วยนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะไปทดสอบกันนะครับเมาส์ ส่วนอันนี้นะครับเป็นสีแต้มรถยนต์ ไม่ว่าจะเป็นรอยเฉี่ยวสีลอกนะครับ ใช้งานได้นะครับ อันนี้ผมก็ได้มานะครับเป็นสีเทานะครับท่านผู้ชมนี่ครับ มีสีให้เลือกนะครับ หัวตัวนี้นะครับจะเป็นสองแบบ อันนี้จะเป็นฝั่งแปลงนะครับ สีภายในไม่แห้งนะครับท่านผู้ชมไม่แห้งนะครับ สามารถใช้งานได้นะครับถ้าดึงออกมาตรงๆนะครับ ก็จะเป็นหัวแบบนี้นะครับ เป็นหัวแบบลิควิดนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่ครับสิบหกบาท เดี๋ยวผมจะพาไปให้ดูนะครับ ว่ามันเข้ายังไงนะครับ ในหน้าของ Lazada นะครับท่านผู้ชม มีสินค้าเยอะมากนะครับ ราคาถูกเยอะมากไปเลือกซื้อเลือกช็อปกันได้นะครับสามชิ้นส่งฟรีนะครับท่านผู้ชม
Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Best foot forward, don't catch you slipping. Never know the things that you're feeling. Capture your body, get your best side. Breathe in the world, fake us a smile, walk in the lines, fine. But I hope one day you'll break through.
หลังจากท่านผู้ชมได้รับชมไปแล้วนะครับ สินค้าใน Lazada นะครับสามชิ้นส่งฟรีเดี๋ยวเราจะไปทดสอบสองตัวนี้กันนะครับ สีแต้มยังไงก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่าสีข้างในมันไม่แห้งนะครับ ถ้าแห้งจะใช้ไม่ได้นะครับนี่ครับ เดี๋ยวจะไปทดสอบประแจกับเมาส์กันไปกันเลยครับท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นน็อตโชคนะครับท่านผู้ชมนี่ครับเป็นน็อตโชคด้านล่างนะครับเดี๋ยวทดสอบขันดูนะครับว่ามันจะออกไหมนะครับอันนี้ผมไม่ได้ขันอะไรแต่อย่างใดนะครับยังแน่นเหมือนเดิมนะครับนี่ครับไม่มีการขันให้หลวมอะไรไม่มีนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ
This is my life. I can see it now, see it now, see now.
ท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถกดเข้าไปดูนะครับกดเข้าไปเลือกซื้อกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นหมวดหมู่สิบหกบาทยี่สิบบาทสามสิบสามบาทนะครับเลือกตามต้องการได้เลยนะครับท่านผู้ชมสามชิ้นส่งฟรีนะครับท่านผู้ชมมีสินค้าหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นของใช้ส่วนตัวของใช้ในบ้านนะครับหรือว่าสินค้าเบ็ดเตล็ดอื่นๆนะครับมีเยอะแยะมากมายนะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมก็มาแนะนำนะครับเผื่อว่าท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่มองหาอยู่นะครับ ผมก็แนะนำนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่มองหาอยู่นะครับไม่ต้องขี่รถออกจากบ้านนะครับไปร้านยี่สิบนะครับเลือกซื้อในนี้ได้เลยนะครับ ยังไงผมก็ฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปนะครับไม่ว่าจะเป็นรีวิวสินค้านะครับหรือว่าแนะนำต่างๆนะครับการใช้สินค้าต่างๆรีวิวต่างๆนะครับท่านผู้ชมนี่ครับยังไงนะครับผมก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ